ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
เซนครับ Official
เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมไมกี้หรือ โฟร์ เอส นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมได้รับคำสั่งมาจากหมู่บ้านใกล้ๆผมนะครับว่าทำการสอดแนมและก็หาวิธีการคราฟดาบที่เป็นอาอาหาร ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราค่อยไปถามคนในหมู่บ้านเอาแล้วกันเออผมก็อยากรู้จริงๆให้ภารกิจอะไรผมมันเนี่ยเออหาดาบที่เป็นอาหารจะบ้าเอ้ยมันจะมีหรือวะเนี่ยดาบที่เป็นอาหารเออสวัสดีครับลุงเออลุงลุงเรียกลุงเฉยๆก็ได้นะไม่ต้องลุงอ๋อลุงลุงเฉยๆก็พอเนาะอ๋อแล้วเจ้ามีอะไรเหรอเนี่ยเจ้ามาหมู่บ้านเนี่ยอ๋อผมเอ่อพอดีว่าจะมาเอ่อถามวิธีการทำอาหารนะครับลุงทำอาหารเหรอทำอาหารงั้นก็ต้องไปถามลุงอีกคนหนึ่งอะนะชื่อว่าเอ่อลุงตู้ลุงตู้ลุงลุงตู้เหรอว้าวลุงตู้ชื่อไม่ค่อยเป็นมงคลเลยฮะเออเออขอบคุณมากครับลุงเออเออเออเดี๋ยวไว้เจอกันอืมลุงตู้ต้องหาคนชื่อลุงตู้อีกใช่ไหมเนี่ยจะบ้าเอ้ยลุงตู้คนไหนวะเนี่ยฮัลโหลสวัสดีครับใครชื่อลุงตู้ครับเงียบกันกิ๊บไม่น่าจะมีใครชื่ออย่างนี้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวขอทำการคราฟของก่อนนะทุกคนนะอุตส่าห์ได้มาหมู่บ้านนี้ทั้งทีนะ let's go โอเคเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนเนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะอาหารก็ไม่ได้เอามาเอ่ออุปกรณ์อาวุธอะไรก็ไม่เอามาสักอย่างเลยจะบ้าเอ้ยมาหมู่บ้านอื่นแม่งไม่เอาอะไรมาเลยอ๋อมาแต่ตัวมาแต่ตัวกับมาแต่ตัวกับหัวใจไปครับทุกคนเราจะได้ไม้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมกะว่านะเราจะทำการทำการของหินกันก่อนคือทำของหินนั่นเองนั่นแหละทุกคนคือผมต้องทำของหินก่อนนะครับเพื่อป้องกันตัวแน่นอนเพราะว่าอาจจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะตัวอื่นมาทำร้ายเราก็ได้นะครับพวก monster นะครับตอนกลางคืนนะครับผมคิดว่าผมน่าจะอยู่หมู่บ้านนี้นาน <laughs> อยู่หมู่นี้หมู่บ้านนี้นานแน่นอนครับเราได้สามบล็อกสี่บล็อกเอาสักเก้าบล็อกนะครับเพราะว่าเราจะได้ craft ของดาบแล้วก็พลั่วแล้วก็อะไรนะ pickaxe แล้วก็เอา pickaxe กับพลั่วมันก็เหมือนกันนี่วะเออโอเคเอาเอาชิบหายฉันขุดเกินมาโอเคไม่เป็นไรขุดไปเผื่อๆนะอ่าทำอุปกรณ์ทั้งหมดภายในครั้งเดียวอย่างนี้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช่สิต้องอย่างนี้ต้องมีดาบด้วยสิถึงการเอาตัวรอดของข้ามันถึงจะสมบูรณ์แบบนี่ครับทุกคนเราได้ดาบมาครบหมดแล้วนะครับอุปกรณ์ทำมาหากินเราของเรานะครับโอเคครับทุกคนผมขอตัดไม้เผื่อๆไปก่อนนะครับผมคิดว่าเราต้องมีไม้เยอะๆพอสมควรนะนะก็ประมาณสักยี่สิบไม้ละกันเผื่อเดี๋ยวมีภารกิจอยู่ๆให้ไปตัดไม้ขึ้นมาฉันจะทำยังไงแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ตัดตัดไปก่อนแล้วกันเนาะเออง่ายดีแล้ววันนี้อืมคนในหมู่บ้านฉันทำไมต้องส่งฉันมาคนเดียวเองวะเนี่ยเพื่อนคนอื่นก็มีเยอะแยะทำไมไม่เอามาเป็นเพื่อนเลย <laughs> งงเลยครับทุกคนแม่งส่งผมมาแค่คนเดียวตรงนั้นมีม้าอยู่สองตัวนะครับเราอาจจะได้ม้าตัวนี้กลับบ้านไปด้วยนะครับขอไปถามหาลุงตู้กันดีกว่าอ่าลุงครับลุงชื่อลุงตู้ไหมเนี่ยอ๋อลุงไม่ได้ชื่อลุงตู้นะชื่อชื่อบ้าอะไรนั่นลุงตู้อ๋อโอ้ยตรงนี้มีเอ่ออาหารอยู่ด้วยฮะ ขออยู่หยิบก่อนด้วยกันนะทุกคนเผื่อไม่มีใครเห็นถ้างั้นฉันต้องไปถามคนมองหน้ามองหน้ามีอะไรจะมีเรื่องหรือไงฮะมองหน้าอย่างนี้มีเรื่องหรือไงเออลุงลุงครับลุงลุงเออรู้จักคนชื่อลุงตู้ไหมครับ
ลุงตู้อย่างนั้นเหรอก็ข้านี่แหละชื่อลุงตู้
เอาเอาลุงเหรอลุงชื่อลุงตู้เหรอชื่อลุงนี่มันไม่อยากจะพูด
อะไรนะไม่อยากจะพูดเหรอบ้าเอ้ยจะมีเนี่ยแล้วแล้วเจ้ามีอะไรเนี่ย
เออผมว่า เออ เอาเอาหูมาหน่อยครับลุงตู้ พอดีผมอยากจะเออ เฮ้ยชิบหายมีคนอยู่ด้วยพอพอดีผมได้คำสั่งมาครับว่าให้มาหาวิธีการค้าให้แบบอาวุธให้เป็นดาบอะลุงลุงพอจะรู้ไหม
เฮ้ยง่ายๆเลยข้านี่เซียนเรื่องการคราฟของด้วยสิยิ่งเป็นอาหารเอามาคราฟเป็นอาวุธอ่ะยิ่งเซียน
ยิ่งเซียนเลยเหรอถ้างั้นลุงช่วยสอนผมหน่อยได้ไหม
ได้เลยงั้นเดี๋ยวรอแป๊บคืนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ไปก่อนสักหนึ่งคืนนะแต่ลุงมีภารกิจให้เจ้าอะไปหาเอ่อผลไม้และก็อุปกรณ์ทั้งทางทั้งทางทั้ง
อะไรนะลุงทั้งทางคืออะไร
ต่างๆเจ้าบ้าเอ้ยแซวเลยไง
อุปกรณ์ต่างๆนี่คืออย่างเช่นแบบแครอทแอปเปิลหรือว่าพวกข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลุง
ใช่แล้วไปหาพวกนั้นไม่ครบนะถ้าไม่ครบลุงไม่ช่วย
เอาเอาได้ครับได้ครับเอาอันนี้เลยแล้วกัน
ไอ้เจ้าบ้า ตรงนั้นเขาไม่ให้ขุด
ไม่ให้ขุดด้วยจิบหายก็แอบขุดไปแม่งเลย ผมต้องหาแอปเปิลต่อครับแอปเปิลแอปเปิลเฮ้ยคุยกับลุงเขาเนี่ยเนอะถ้าเราจะเอาแอปเปิลเราก็ต้องขุดทั้งต้นไปให้ได้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ drop ที่น้อยมากๆครับแอปเปิลนะไม่รู้เขาปลูกต้นแอปเปิลไว้ไหมเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยโอเคขุดไปก่อนแล้วกันทุกคนไม่ต้องพูดมากเสียเวลาเนาะแต่อย่างน้อยผมก็มีเอ่อยังไงอะ มีอะไรเนี่ยแครอทไว้แล้วเนาะ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยชีวิตฉันเนี่ยไม้ฉันก็ได้เยอะพอสมควรเลยคราวนี้ฉันก็ต้องไม่ต้องไปขุดไม้ที่บ้านแล้วเอาเอาไม้นี้ไปให้แบบท่าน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 หมู่บ้านแล้วกันผลไม้มีอะไรครับทุกคนมีข้าวอ่ะเนาะข้าวข้าวข้าวนี่ครับทุกคนข้าวนะครับตรงนี้สุกแล้วด้วยขอนะครับผม เหมือนเหมือนจะโกรธผมนะเนี่ยแอบอยู่ๆแอบมาหยิบข้าวเฉยไม่รู้เด็กไหนอ่ะขอบคุณครับเอ้ยเดี๋ยวผมปลูกให้คืนด้วยอ่ะ ใจดีเขาเรียกคนใจดีไงเออผมไม่ได้แบบเด็กชั่วขนาดนั้นนะคุณลุงนะอ่าลุงเอาไป อืมอาจจะเอาไปทำได้ด้วยก็ได้นะครับมันฝรั่งนะครับโปเตโต้ขอหน่อยละกันโอเคแล้วหรือยังเนี่ยลุงลุงเข้าไปไหนแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อลุงลุงอ่าลุงลุงลุงครับลุง
เออเออว่าไง
เอ่อผมเตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วครับมีเอ่อแครอทข้าวแล้วก็โปเตโต้ครับ
จะบ้าเหรอขาดเอ่อแอปเปิลไปได้ยังไงนะ
แอปเปิลด้วยเหรอบ้ายรอผมแป๊บเหนื่อยใจจริงๆเลยต้องแอปเปิลด้วยเหรอเนี่ยแม่งเอ๊ะ พอจะ drop ก็บ้าแล้ว drop ให้ฉันเฉยเลยแต่อันเดียวไม่น่าจะพอให้มันต้องอย่างน้อยสองอันนี่จะมืดด้วยแล้วทุกคนจะมืดแล้วด้วยไม่นะโอเคผมก็ต้องรีบเอ่อพักผ่อนที่นี่สินะตอนแรกกะจะคือกะจะแบบรีบทำภารกิจให้เสร็จแล้วกลับบ้านอะแต่มันไม่ทันนะฮะบ้าเอ้ยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Apple หน่อยอันนี้ drop มาผมจะได้เอาไปแลกชาวบ้านสักทีนึงเขาจะได้บอกสูตรในการ craft ของผมสักทีนึงนะงั้นขุดทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาเอาแล้วกันอย่าบอกว่าพวก monster เกิดแล้วสินะเฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้อีกอยู่ด้านล่างผมแน่เลยโอเค เฮ้ยเอ้าเฮ้ย drop มาเฉยเลยแม่ว่าจะมาเก็บตอนเช้าหน่อยโอเครีบกลับบ้านกันก่อนดีกว่าลุงตู้เขาก็เข้าไปนอนน่ะอ่าลุงตู้นอนอยู่ข้างในนั่นเอง นอนกันกี่คนนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวนะนอนด้วยกันด้วยเหรอนั่นน่ะว้าวฉันจะจิ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ย บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย นี่ไงนี่ไงเล่นด้านหลังเหรอเข้าด้านหลังฉันเหรอฉันไม่ชอบใครมาเล่นด้านหลัง ว้าวแล้วลุงตู้คนไหนวะเนี่ยบ้าเอ้ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เออลุงครับมีเตียงให้ผมไหมเนี่ยอืมชิบหายแล้วไม่มีเตียงนี่คือซวยมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ย พวกซอมบี้ นี่ไงขวานเฉาะแม่งเลยอุ้ย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราหาเตียงก่อนดีกว่าไหมทุกคนบ้าเอ้ยเวลานี้จะไปหาเตียงก็ไม่ใช่อ่ะเนาะลุงตู้คนไหนเนี่ยแม่จะยืมเตียงเนาะมันยืมไม่ได้งั้นเดี๋ยวนอนตรงไหนดีอะนอนบนนี้เลยแล้วกันนะง่ายดีเออจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเราต้องหาบ้านที่มีประตูสิเดี๋ยวตรงนี้เอาขอขอนอนด้วยนะครับไม่รู้ชื่อลุงอะไรแต่ขอนอนด้วยนะเออ ใครจะไปหลับลงวะเนี่ยมีโอ้ยนี่ไงไปไกลๆเถอะฉันจะหลับจะนอนโอ้ลุงมาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็โดนเดี๋ยวลุงก็โดนฆ่าหรอกบ้าเอ้ย โอเคผมขอนอนก่อนนะทุกคนนะผมไม่ไหวแล้ว เจ้าหนูตื่นได้แล้ว อืม มีมีอะไรครับเนี่ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้โอ้บ้าเอ้ยเช้าแล้วขอบคุณมากครับลุง โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยเสือซอมบี้ขอกินหน่อยแล้วกัน จะอ้วก เฮ้ยพวกซอมบี้ยังไม่ตายกันหมดเลยเนี่ย อ่าฉันจัดการให้เองเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาลุงตู้ก่อนนะลุงตู้อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ตรงนี้มี fishing rod ด้วยแม่แอบจิกเอาแล้วกันนะทุกคนนะเผื่อไม่มีใครเห็นเฮ้ย อุปกรณ์เฮ้ยปลาอาจจะเป็นทำได้นะทุกคนนะเอาปลาไปด้วยดีกว่าเออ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 คืออาหารไหนทำได้คือตอนนี้ผมต้องรีบเอาไปให้หมดเลยเขาจะได้สอนเทคนิคในการเอ่ออืม craft craft ให้ผมนะเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยจึ๊บ ว้าวปลาแซลมอนด้วย อืมฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ตือดึงตือดึงดือดึง What the fuck จำไม่ได้นะจำเนื้อไม่ได้นะเกิดไม่ทัน <laughs> ฟังแต่ฟังแต่ลุงลุงข้างบ้านเปิด <laughs> มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจับปลาเฮ้ยอะไรเนี่ยปลาโอ้โหไม่เอาอยากได้ปลาธรรมดาเลยเออแม่น้ำนี่มีปลาแซลมอนมีปลาพวกปลานี้ด้วยเหรอวะ ปลาปักกระเป้า แม่น้ำเนี่ยนะเออมาแล้วนี่แน่เอ้ยได้แล้วครับโอเคเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเชฟแซลมอนเหรอไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมนะเพราะยุคนี้แซลมอนไม่น่าจะทำเป็นดาบได้นะส่วนใหญ่เข้าไปกินกับอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเอาปลาธรรมดานี่แหละธรรมดา เอ้ยเจ๊บได้แล้วโอเคครบแล้วทุกคนเราเรารีบไปหาตัวอื่นกันก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดอะไรอีกอ่ะมีนี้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 อ่าน่าจะเพียงพอแล้วแหละลุงเขาไม่น่าจะเรื่องมาก เออไหนต้องหาลุงตู้ก่อนนะลุงตู้เออนู่นดูดูยืนอยู่เลยอ่าลุงตู้ครับ
ว่าไงไอ้หนู
เออผมเตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วผมมี potato มีแอปเปิลมีแครอทมีปลาแล้วก็มีข้าวนี่พอจะเอาไปทำได้หรือยังครับ
อืมมันก็โอเคนะแต่ฉันอะคิดว่าอ่า นายไปเอาแตงโมที่อยู่ในในบ้านมาให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันคิดว่าเราขาดไปหนึ่งอย่างอะนะนายรู้จักราชาแตงโมไหมล่ะ
ลาราชาแตงโมเหรอเออเออช่างไปแล้วกันลุงไม่ต้องเล่าแล้ว บ้าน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  บ้านหลังนี้ฉันนอนไม่น่าจะมีอยู่แล้ว บ้านไหนวะเนี่ยบ้านนี้เข้าไปหรือยังเฮ้ยอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงต้องปีนจริงด้วย ว้าวแตงโมเยอะแยะเลยเนี่ยคือเก็บไว้ทำไมเนี่ยหรือว่าเอาไว้กินตอนช่วงแบบว่าแตงโมไม่มีเกิด <laughs> แตงโมไม่มีเกิดก็มานะครับทุกคน โอ้เอามาหมดเลยแล้วกันนะทุกคนไม่รู้เขาให้ผมมากี่อันแต่ผมเอามาหมดเลยยี่สิบหกโอ้โหได้ยี่สิบหกอันขอแอบกินก่อนแล้วกัน อืมอ้ายอร่อยจริงๆเลยนะอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนี่แตงโมผมเก็บมาได้นะเก็บมาได้จริงๆรีบไปคุยกับลุงตู้ให้เสร็จแล้วก็รีบกลับดีกว่าอ่าลุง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 ตู้ครับเมื่อไหร่จะทำการครับกันสักทีเนี่ยผมเสียเวลามานานแล้วผมต้องรีบกลับหมู่บ้านด้วยเนี่ย อ่า
อย่างแรกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงลุงไปแล้วเนี่ย
เถียงฉันก็อย่างงี้แหละบางทีมันอาจจะมีเพี้ยนกันบ้างเพราะลุงก็แก่แล้วอย่างแรกเลยนายตั้ง
เออลุงลุงเสียงเพี้ยนจริงๆนั่นแหละ
นายตั้งเออ
เออลุง
อย่างแรกเลยนะ ฉันคิดว่าอ่าควร crafting table ก่อน
โอเค crafting table
และก็เอ่อวางให้มันเป็นเหมือนกับดาบอะนะ
ฮะ
วางให้เป็นเหมือนกับดาบ
ฮะ
ก็บอกว่าวางให้เป็นเหมือนกับดาบยังไง
วางให้เป็นเหมือนกับดาบแค่เนี่ยนะลุงจะบ้าเอ้ยแค่นี้ผมก็รู้ดิ
นายรู้แล้วนายจะมาถามฉันทำไมเนี่ย
อ้าวโอ้ยก็นึกว่ายากกว่าที่คิดอะนะจ้างมาแล้วกันขอบคุณมากจริงๆครับลุงถ้าไม่ได้ลุงนี่ผมไม่รู้เลยจริงๆแค่นี้เอง โคตรง่ายแล้วข้าวจะทำก็ข้าวไม่ได้นะปลาทำ ปลาไม่ได้อะ แซลมอนแซลมอนก็ไม่ได้ แอปเปิลได้ไหมเอ้ยแอปเปิลได้โอเคแครอทได้แอปเปิลได้อ่าแตงโมแตงโมไม่ได้อะ หรือว่ามันต้องใช้เป็นลูกวะ ไม่ได้แฮะบ้าเอ้ยนึกว่าแตงโมจะได้ฉันได้แค่สองดาบเองเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว potato ยังไม่ลอง potato หู potato ได้ โอ้ดาบที่ทำมาจากอ่าเขาเรียกอะไรนะอาหารเขาเรียกว่าผักเข้าไปได้ลุงตู้นี้ฉันไม่รู้เลยจริงๆแม่ก็นึกว่าแบบทำยากกว่านี้แม่เอ้ยขอบคุณมากครับลุงตู้
ไม่มีอะไม่มีปัญหา
ไม่เป็นหาอะไรกันเออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินได้ด้วยเหรอวะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันไปแทงปากเขาแล้วไงเนี่ยโอ้แอปเปิลก็กินได้โอ้แครอทก็กินได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปใหม่นะเดี๋ยวต้องถามลุงก่อนว่ากินได้หรือเปล่าเออลุงครับกินได้หรือเปล่าครับดาบพวกนี้อ่ะ
กินได้สิก็มันสามารถเอาไว้ใช้ในการต่อสู้แล้วก็เอาไว้กินนะนะเผื่อนายหิวเวลาต่อสู้กันมาก็นายก็ยัดเข้าปากไปเลยมันไม่แทงปากนายหรอก
เอองั้นเดี๋ยวผมลองคราฟมาเพิ่มนะ เผื่อมัน เผื่อมันแบบว่าเกิดข้อผิดพลาด เออแล้วลองกินดูหน่อยสิ งำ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 อุ้ยเพิ่มเยอะมาก ดีเกินโอเคอย่างน้อยก็มีอาหารไว้กลับบ้านแล้วเออขอบคุณมากครับมีตัวอะไรให้ฉันลองสู้บ้างเนี่ยเออดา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 ดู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  เออดาดาดาเฮ้ยตัวตรงนั้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีโกเลมอยู่ด้วย โอ้โหอย่างนี้ก็สวยเข้าท่าฉันพอดีได้ลองดาบด้วย <laughs> ทุกคนนะผมจะได้ลองดาบใหม่ด้วยครับทุกคนเราจะได้ลองดาบใหม่กันสาม สอง หนึ่งสวัสดีครับคุณโกเลมขอ โอ้ ดาบนี้ไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะจะพังแล้วเหรอเนี่ยตีไม่กี่ทีจะพังแล้ว นี่ไงพังเฉยเลยน่าจะกินดีกว่าพังเออดาบแอปเปิลล่ะ โอ้ damage ไม่แรงเลยครับ เออจริงๆด้วยนะเอาไปกินยังดีกว่าไปตีอีกนะเนี่ยเสียดายของชะมัด อะไรกิน งำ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  potato potato โอ้ไม่ต่างอะไรกันเลยดาบไม่สะกิดล้าวใจมันสักนิดเลยโกเลมบอกโอ๊ยแต่ พูดผิดพูดใหม่ได้นะเนี่ยแต่ก็ตีมาเยอะนะ คุณโกเลมครับขอบคุณที่ให้เป็นกระสอบกระสอบทรายให้นะครับ <laughs> ขอบคุณที่เป็นกระสอบทรายให้นะครับพอใกล้หมดใช่ไหมผมก็กินแค่นี้เลยครับทุกคนง่ายมากครับโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนนี่เลยดาบแครอทดาบ potato และดาบอื่นก็อยู่ในท้องผมแล้วนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรีบกลับหมู่บ้านก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะจากลาตรงนี้แล้วทุกคนนะใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกเยอะๆก็อย่าลืมที่กดไลค์เยอะๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับนุ้ยกลับบ้านแล้วเว้ยทุกคนบายครับจุ๊บจุ๊บ